สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการผู้ว่าฯแปดริ้ว“พบประชาชนครับเราเจอเป็นประจำทุกวันนะครับทุกวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับทางแฟนเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับช่วงเวลา 9 นาฬิกาแบบนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมีเรื่องราวนะครับเอามาฝากกันเป็นประจำแน่นอนนะครับอยู่กับผมเป็นไทยมินาผลครับในช่างไฟฟ้าปฏิบัติงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทราและเช่นเคยครับอยู่กับท่านผู้ว่าครับสวัสดีท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ว่าก็มีเรื่องราวเอามาฝากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัปเดตนะครับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับของพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยได้แก้ไขปัญหานะครับไปบ้างนะครับสำหรับ บางอำเภอเนี่ย 100% แล้ว
ครับใช่ครับ
นะครับยังเหลือบางอำเภอนะครับที่กำลังแก้ไขพี่น้องอยู่นะครับรวมไปถึงทางด้านของกรณีปัญหาสะพานข้ามคลองหลวงแพ่ง นะฮะที่ชำรุดเสียหายตอนนี้นะครับท่านผู้ว่าก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้วหลังจากที่มีการประชุมแล้วก็มีการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการแก้ไขทำนบดินที่ท่าถั่วนะครับที่ ทำให้น้ำเค็มเนี่ยไหลเข้ามาในคลองประเวศซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านก็ลงพื้นที่ไปดูนะครับแล้วก็ไปสั่งการนะครับเจ้าหน้าที่ทางแปดริ้วของเราเนี่ยนะครับก็ได้ลงไปดูแล้วก็ไปดำเนินการแล้ว
ครับ
นะครับวันนี้มาอัปเดตว่าที่เมื่อวานเนี่ยรัฐมนตรีท่านลงไปนะครับจะมีอะไรคืบหน้าบ้างและงานใหญ่นะของจังหวัดฉะเชิงเทราของเรานั่นก็คือพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพุทธโสธรขึ้นจากน้ำแม่น้ำบางปะกง
ครับ
นะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันด้วยแต่เราจะมาอัปเดตเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบกันก่อนครับท่านผู้ว่าครับ
ครับก็เรียนท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบเนี่ยที่ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่1ธันวาคม2566ที่ผ่านมานะครับถึงวันที่29กุมภาพันธ์นะครับณปัจจุบันนี้ก็มีผลดำเนินการ นะครับในภาพรวมครับมีลูกหนี้เข้าสู่ระบบไกล่เกลี่ยเนี่ย219รายครับไกล่เกลี่ยสำเร็จ218รายครับยอดหนี้ไกล่เกลี่ยสำเร็จสะสมก็15ล้านบาทเศษ ส่งต่อสถาบันการเงิน189รายดำเนินคดีเจ้าหนี้1รายยุติจำหน่ายเรื่อง 1,137 รายครับ ดำเนินการแล้วทั้งหมดเนี่ย 1,545 รายคิดเป็นร้อยละ 93 ครับ
ครับ
ก็ มีอำเภอที่ดำเนินการทั้งหมดแล้วนะครับก็คืออำเภอบางปะกงร้อยละ100บางน้ำเปรี้ยวร้อยละ100และอำเภอราชสารร้อยละ100นะครับแล้วก็การไกล่เกลี่ยสูงสุด3ลำดับก็คืออำเภอบางปะกง68ราย อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา29รายแล้วก็อำเภอท่าตะเกียบ25รายครับ
ครับ
ครับ
ก็เป็นต้องบอกว่าเกือบจะ 100% แล้ว
ครับ
นะครับตอนนี้ 93% แล้วคุณผู้ชมนะฮะใครที่ยังอยู่ในขั้นตอนนะฮะต้องใจเย็นนะ
ครับ
ครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเราก็เร่งทำงานนะครับส่วนใครที่ลงทะเบียนไม่ทันในรอบนี้ ต้องติดตามข่าวสาร
ติดตาม
นะฮะทางจังหวัดเดี๋ยวเราจะมีมาเรื่อยๆใช่ไหมครับท่านผู้ว่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ครับ
นะก็เป็นการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนนะครับสำหรับใครที่ติดหนี้นอกระบบอยู่ทีนี้นะครับอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้เราแก้ไขปัญหาไปบ้างแล้วแหละ
ครับ
นะครับนั่นก็คือการแก้ไขปัญหาเรื่องของสะพานข้ามคลองหลวงแพ่งที่ชำรุดเสียหายเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอัปเดตเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับ เรื่องของสะพานข้ามคลองหลวงแพ่งเนี่ยนะครับก็ เนื่องจากว่าสะพานนี้เนี่ยเป็นสะพานที่ ก่อสร้างมาหลายสิบปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็ข้ามระหว่าง ตำบลคลองหลวงแพ่งของอำเภอเมืองฉะเชิงเทราข้ามไปก็จะเป็นทางเขตลาดกระบังของกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ มีการเรียกว่า ร้องเรียนมาอยู่นะครับว่า มีการสภาพค่อนข้างจะชำรุดนะครับแล้วก็เก่ามากอาจจะอันตรายกับการสัญจรนะครับ
ครับ
ดังนั้นครับก็ มีการ ดำเนินการนะครับในเรื่องของโครงการปรับปรุง สะพานข้ามคลองหลวงแพ่งระหว่างทางเขต ฉะเชิงเทรากับกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ มีการป้องกันเฝ้าระวังนะครับเพื่อการสัญจรไปมาระหว่าง คลองดังกล่าวนะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
น่าจะหลายปีแล้วล่ะนะครับทีนี้ในช่วงที่กำลังจะดำเนินการในการที่จะก่อสร้างสะพานใหม่เนี่ยนะครับ ก็เกิดเหตุขึ้นมาวันที่ 7 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา
ครับ
เวลาประมาณ 1:30 น.ครับเกิดเหตุสะพานดังกล่าวพังถล่มเสียหายครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย ทางจังหวัดก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานสนับสนุนการแก้ไขปัญหาสะพานคลองหลวงแพ่ง ถล่มเกิดความเสียหายในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลคลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองฉะเชิงเทราครับโดยมี กระผมก็คือผู้ว่าการจังหวัด ฉะเชิงเทราเป็นประธานคณะทำงานครับก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยท้องถิ่นด้วยท่านนายอำเภอด้วยนะครับรวมทั้งผู้แทนของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
ครับ
ก็ได้จัดประชุมคณะทำงานครับก็ แล้วก็ได้ลงไปพื้นที่ด้วยนะครับเพื่อไปสอบถามนะครับความ
อืม
การดำเนินการต่างๆแล้วก็ปัญหาต่างๆของในพื้นที่ด้วยครับ
ครับ
ทีนี้ในการแก้ปัญหาก็จะแบ่งออกเป็นปัญหาเฉพาะหน้ากับปัญหาในระยะยาว
ครับ
นะครับเฉพาะหน้าเนี่ยก็คือมีการรื้อนะครับ มีการ แจ้งเตือนก่อนนะครับนำ สำนักงานเขตลาดกระบังแล้วก็อบต.คลองหลวงแพ่งเนี่ยได้นำแท่งปูนมากั้นทางขึ้นสะพานทั้งสองฝั่งนะครับ
ครับ
ติดอุปกรณ์เตือนภัยป้ายไวนิล ติดไฟส่องสว่างเตือนประชาชนที่ผ่านไปมานะครับประสานนิติบุคคลของหมู่บ้าน นะครับก็คือหมู่บ้านการ์เด้นลากูน่าตำบลคลองหลวงแพ่ง
ครับ
เพื่อขอความอนุเคราะห์ให้ประชาชนในหมู่บ้านเลคการ์เด้นที่ได้รับความเดือดร้อนสามารถสัญจรผ่านทางเข้าออกของหมู่บ้านได้นะครับ
อื ม
แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราโดยโรงพยาบาลพุทธโสธร ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองหลวงแพ่งได้จัดทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ให้การดูแลผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องพบแพทย์หรือมีปัญหาด้านสุขภาพที่ต้องได้รับการดูแลและเยียวยาทางด้านจิตใจซึ่งเป็นประชาชนผู้ที่อาศัยในหมู่บ้านเลคการ์เด้นที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นการเบื้องต้นแล้วนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นครับ ก็มีการจัดทำทางเบี่ยงชั่วคราวเพื่อให้เครื่องจักรกลสามารถปรับปรุงนะครับแล้วก็ติดตั้งสะพานแบรี่นะครับที่จะเป็นสะพาน ชั่วคราวนะครับในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถสัญจรได้นะครับเป็นการชั่วคราวนะครับ ซึ่งก็จะมีการปรับทางลาดขึ้นลงสะพานจัดหาอุปกรณ์การติดตั้ง สะพานนะครับแล้วก็ ได้ขอความอนุเคราะห์ไปทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ครับ
โดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับ จากทางท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
อืม
ได้ขอความเห็นชอบนะครับ ได้ให้ความเห็นชอบมานะครับ แล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับคืออบต.คลองหลวงแพ่งนะครับอำเภอเมืองฉะเชิงเทรารวมทั้งสำนักงานเขตลาดกระบังครับก็ช่วยกันครับในการที่จะปรับพื้นที่ต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ ในวันที่ 18 เมษายนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับก็มีการส่งมอบพื้นที่ให้กับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 3 ปราจีนบุรีครับทำการติดตั้งสะพานแบรี่ ซึ่งคาดว่าจะสามารถติดตั้งสะพานได้ภายใน 1 เดือนครับคาดว่าจะอาจจะแล้วเสร็จประมาณช่วงปลายเดือนเมษาหรือว่าต้นเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
อืม ครับ
ครับ อันนี้การแก้ปัญหาในระยะเฉพาะหน้าครับ
อันนี้ เฉพาะหน้าแล้วในเรื่องของการแก้ปัญหาระยะยาวล่ะครับท่านผู้ว่าครับตอนนี้เราดำเนินการยังไงบ้าง
ครับ เดิมเนี่ยนะครับก็จะมีประเด็นว่าทางกทมเนี่ยจะ ใช้งบประมาณของกทมมาก่อสร้างสะพานนะครับแต่เนื่องจากว่าก็จะมีประเด็นในเรื่องของพื้นที่
ครับ
เพราะเนื่องพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ รอยต่อระหว่างจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
ครับ กรุงเทพมหานครครับในประเด็นนี้ก็
ครับ
ทราบว่าล่าสุดเนี่ยนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหลวงแพ่ง อำเภอเมืองฉะเชิงเทราก็กำลังดำเนินการของบของดำเนินการขอสภาท้องถิ่นคือสภาอบต.เพื่อที่จะดำเนินการจ่ายขาดเงินสะสม
ครับ อืม
นะครับเพื่อมาก่อสร้างสะพานดังกล่าวนะครับซึ่งอันนี้ก็มีขั้นตอน ปฏิบัตินะครับต้องมีการทำแผนพัฒนาท้องถิ่นมีการขออนุมัติสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับที่จะจ่ายขาดเงินสะสมของอบต.นะครับ
อื ม ครับ
โดยอาจจะใช้แบบของกทม.หรือว่าอาจจะมีการปรับแบบนะครับก็คงจะอยู่ระหว่างการพิจารณากันอยู่นะครับซึ่งก็
ครับ
ทราบว่าตามแผนของอบต.คลองหลวงแพ่งเนี่ยก็คงจะใช้เวลาอีกไม่นานนะครับภายใน น่าจะ ภายในปี 2567 เนี่ยครับ
ครับ
ก็จะดำเนินการก่อสร้างสะพานถาวรครับต่อไปครับ
ครับ นะก็เป็นการแก้ปัญหา
ครับ
นะครับทั้งการแก้ปัญหาชั่วคราวก่อนให้พี่น้องนะครับได้สัญจรไปมาอย่างสะดวกนะครับแล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหาระยะยาวเนี่ยนะครับทางจังหวัดฉะเชิงเทราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ใช่ครับ
นะฮะก็มีการปรึกษากับทางเขตลาดกระบัง นะฮะซึ่งเป็นแนวต่อเชื่อมกัน
ครับ
นะครับกับการสร้างสะพานอดใจรอนิดนึงนะฮะก็เห็นใจนะทั้งสองหมู่บ้านนะครับทั้งลากูน่าแล้วก็เลกการ์เด้น
เลการ์เด้นครับใช่ครับ
ครับผม นะอันนี้คือ การแก้ปัญหานะครับให้พี่น้องประชาชนและ ปัญหาที่เพิ่งเกิดเลย
ค่ะ
นะครับนั่นโอ้โหตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่งานชุกมาก
ค่ะ
นะครับกับหนึ่งปัญหาที่ได้รับการแก้ไขโดยด่วนนะครับนั่นก็คือการแก้ไขปัญหาทำนบดินที่ท่าถั่วเนี่ย นะครับมันพังลงแล้วก็ทำให้น้ำเค็มเนี่ยไหลเข้ามาในคลองประเวศตอนนี้ทางแปดริ้วเราเนี่ยนะครับได้มีการสั่งการมีการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นยังไงบ้างฮะ
ครับ จริงทางในพื้นที่เราก็ดำเนินการโดยต่อเนื่องนะครับโดยเมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้มอบหมายท่านรองผู้ว่าฉัตรประอรนิยมนะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดฉะเชิงเทราได้ลงพื้นที่ติดตาม
ครับ
การแก้ไขปัญหาน้ำเค็มลุกล้ำคลองประเวศบุรีรมย์นะครับ ร่วมกับหน่วยบริหารจัดการน้ำตามคำสั่งคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ อันเนื่องมาจากเหตุการณ์ทำนบดินชั่วคราวปิดกั้นคลองประเวศบุรีรมย์พังทลายนะครับ ก็เหตุเกิดเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาครับก็ทำให้น้ำเค็มจากแม่น้ำบางปะกงนั้นทะลักเข้าคลองประเวศบุรีรมย์และคลองสาขาก็ทำให้สัตว์และพืชน้ำจืดได้รับผลกระทบแล้วก็มีการกระทบต่อน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำสำหรับผลิตประปาครับ ซึ่งหน่วยบริหารจัดการน้ำก็กำหนดลงพื้นที่3จังหวัดครับก็คือปทุมธานีกรุงเทพมหานครแล้วก็ฉะเชิงเทราครับ ก็ทางท่านรองผู้ว่าฉัตรประอรก็ได้ร่วมเดินทางไปติดตามการทำทำนบชั่วคราวนะครับแล้วก็ไปดูในพื้นที่ต่างๆรับฟังปัญหาชาวประมงผู้ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็ไปที่ ประตูระบายน้ำคลองประเวศบุรีรมย์เพื่อ ดูการติดตั้งนะครับการทำทำนบดินชั่วคราวปิดกั้นน้ำเค็มนะครับ
ครับ
ในส่วนนี้นะครับหลังจากที่ ได้ ติดตามสถานการณ์นะครับก็ทราบว่า ปัญหาตรงนี้มันก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับ โดยที่ก็มีการประชุมร่วมกันครับระหว่างทางท่านเกษตรจังหวัดท่านประมงจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้เป็นห่วงอยู่5ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่1คือสถานการณ์ความเค็มแล้วก็การให้ความช่วยเหลือนะครับประการที่2ผลการประชาสัมพันธ์การปิดกั้นทำนบดิน ประการที่3ผลการประกาศเขตภัยพิบัติ การดำเนินการตามมาตรา 83 ของพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ
ครับ
พ.ศ. 2561 ประการที่4ผลการตรวจวัดคุณภาพน้ำและประการที่5ผลสำรวจความเสียหายของเกษตรกรนะครับอันนี้เราก็ดำเนินการร่วมกับทาง คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติโดยมีท่านเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติท่านสุรศรีกิติมณฑลเป็นประธานครับ
ครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับผมก็เรียนล่าสุดเลยนะครับผมก็ได้ ลงนามนะครับในเรื่องของการประกาศเขต ประสบสาธารณภัยไปนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็รับทราบว่ามีพี่น้องประชาชนหลายรายด้วยกันครับที่ประสบปัญหานะครับโดยที่ทางเกษตรจังหวัดก็ได้รายงานมานะครับ ก็ในกรณีที่ <coughs> น้ำเค็มปะปนกับน้ำจืดในคลองเนี่ยนะครับก็มีการประกาศภัยไปในพื้นที่ของอำเภอเมืองครับ คือหมู่ที่1ถึง12ตำบลคลองเปรงนะครับ
ครับ
แล้วก็หมู่ที่1ถึง3ตำบลหนามแดงอำเภอเมืองฉะเชิงเทราครับ
ครับ
ในส่วนของ อำเภอบ้านโพครับก็จะเป็นหมู่ที่1 2 4และ6ตำบลเทพราชครับแล้วก็หมู่ที่4ตำบลเกาะไร่หมู่ที่1ถึง3ตำบลคลองประเวศครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการ ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยก่อนเพื่อที่จะให้ ส่วนราชการภาคส่วนต่างๆหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยก็ไปช่วยเหลือตามอำนาจหน้าที่ได้นะครับแต่ว่า
อืมครับ
ถ้ามีเรื่องของการ เสียหายอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเราก็ได้ประกาศไปตามในแต่ละสถานการณ์ช่วงนี้ก็มีการได้สำรวจความเสียหายซึ่งถ้ามี ความเสียหายเพิ่มเติมเนี่ยทางอำเภอต่างๆก็คงจะได้รายงานเข้ามาครับ
ครับ
ครับ
มีสิ่งที่น่ากังวลไหมครับตอนนี้สำหรับปัญหาเนี่ยท่านผู้ว่า
ครับ
นะฮะท่านทางจังหวัดเองนะครับหรือว่าทางท่านผู้ว่าเองเนี่ยนะครับกังวลเรื่องไหนบ้างในตอนนี้ในการแก้ปัญหา
ครับ ก็คือว่า เอาง่ายๆก็คือว่าถ้าหากว่าน้ำเค็มมันเข้าไปแล้วนะครับ
ฮะ
จากแม่น้ำบางปะกงเข้าไปที่คลองเนี่ยก็คือก็กระทบแน่ก็คือสัตว์น้ำในพื้นที่
อืม
ก็คือสัตว์น้ำในคลองนะครับ
ครับ
มันก็อาจจะมีสัตว์น้ำบางชนิดอาจจะไม่คุ้นกับน้ำเค็มมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็อาจจะกระทบตรงนี้ประการที่2ก็คือ พืชต่างๆที่อาจจะอย่างผักบุ้งอะไรเงี้ยฮะหรือว่าที่เลี้ยงไว้ตามพื้นที่ก็อาจจะได้รับความเสียหายนะครับประการที่3คือ
ฮะ ครับ
เกษตรกรเนี่ยนะครับที่เขาอาจจะมีความต้องการสูบน้ำเข้ามา
อืม
อย่างเช่นบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าน้ำเค็มมากก็อาจจะไม่เหมาะกับการสูบเข้าไปนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ประการที่4เนี่ยนะครับถ้าหากว่า มันอาจจะระบายไม่ทันต่างๆเนี่ยก็ปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสีย
ครับ
ตามมาครับซึ่งทั้ง4ประเด็นก็คงเป็นประเด็นที่น่าห่วงใยซึ่งทางกรมชลประทานนะครับเมื่อวานนี้ทางท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรครับโดยท่าน รัฐมนตรีธรรมนัสนะครับท่านก็ได้นะครับ
ครับ
มาประชุมมาดูพื้นที่ด้วยตนเองแล้วท่านก็ได้สั่งการนะครับให้มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกร
ครับ
โดยเร่งด่วนก็คงทำงานร่วมกันครับเพราะในส่วนนี้ก็มันเหตุมันเกิดแล้ว
ครับ
นะครับก็คงจะต้อง ดำเนินการหาทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานที่สำคัญก็คือหน่วยงานทางชลประทานเพราะว่าเขาต้องพยายามที่จะเอาน้ำเค็มออกไประบายออกสู่ทะเลให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็เอาน้ำในส่วนที่อาจจะอยู่ในส่วนตอนบนนะครับของจังหวัดเราเนี่ยนะครับเพื่อจะมาเติม
ครับ อ๋อ ครับ
เพื่อให้ไล่น้ำเค็มออกมานะครับ
อืม
ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้สภาพของน้ำในคลองประเวศเป็น
ครับ
ปกติโดยรวดเร็วครับครับ
ครับนี่ฮะก็เป็นการแก้ไขปัญหาแบบเร่งด่วนนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนอยากจะติดต่อขอรับการช่วยเหลือเนี่ยนะฮะเรามีช่องทางให้พี่น้องประชาชนได้ติดต่อประสานงานยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ ได้ครับ อันนี้หน่วยโดยตรงเลยก็คือโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระองค์ชัยยานุชิต นะครับโทรศัพท์ 038511154 นะครับหรือ Facebook โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระองค์ชัยยานุชิตนะครับ หรือเว็บไซต์ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับพระองค์ชัยยานุชิต .rid.go.th ก็คงขึ้นหน้าจอนะครับ
ครับ ครับ
หรือที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดฉะเชิงเทรา 038516036 ครับหรือที่ศูนย์ดำรงธรรมก็ได้ครับ1567ก็ได้ครับ
นี่ฮะนะ ตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจครับคุณผู้ชมเพราะว่าปัญหามันเกิดมาแล้วนะเราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็เร่งผลักดันน้ำเค็มออกมาให้เร็วที่สุด
ครับ
นะครับเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบวงกว้างนะครับทีนี้เป็นงานประเพณีที่ ต้องบอกว่าเป็นงานประเพณีประจำจังหวัดฉะเชิงเทราเลย
ครับ
นะครับในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะฮะคือถ้าใครที่เดินทางมานมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรเนี่ยนะครับและในช่วงเดือนนี้นะครับจะต้องมางานนี้แน่นอนนั่นก็คือพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพุทธโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกง
ครับ
นะครับมีกิจกรรมแล้วก็มีพิธีการอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ประเพณีนี้เนี่ยนะครับทราบว่าจัดมาเป็นปีที่254 ปีแล้วนะครับก็คือ
ครับ
ในทุกวันขึ้น14ค่ำเดือน5ของทุกปีนะครับหรือเป็นประเพณีกลางเดือน5นะครับ ซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 22 เมษายน 2567 ครับ ก็ทางวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับร่วมกับจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทุกภาคส่วนครับกำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 เมษายน 2567 ณ วัดโสธรวรารามวรวิหารครับก็จะมีพิธีการและกิจกรรมต่างๆครับในช่วง วันที่ 20 21 22 23 24 ยกเว้นวันที่ 22 นะครับ 20 21 23 24 นะครับก็จะมีกิจกรรม 7 นาฬิกานะครับพิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ถวายเป็นพุทธบูชาองค์หลวงพ่อโสธรและพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล
ครับ
นะครับ สำหรับวันจันทร์ที่ 22 เมษายน 2567 ก็จะเป็นกิจกรรมไฮไลท์เลยนะครับ
ครับ
เวลา 14 นาฬิกาก็มีพิธีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกงนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามตำนานที่เล่าขานกันเมื่อ
อืม
200 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ
เวลา 16 นาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัฒนสูตรและพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลครับ เวลา 18 นาฬิกาคณะนางรำถวายสักการะหลวงพ่อโสธรจำนวน 2,540 คนครับซึ่งนางรำก็มาจากทุกอำเภอเลยครับ
ครับ
ครับของฉะเชิงเทราทั้ง 11 อำเภอแล้วก็
อืม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็สถานศึกษาต่างๆด้วย
ครับ
นะครับรวมทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏ ราชนครินทร์ด้วยนะครับทั้งหมดไม่น้อยกว่า 2,540 คนครับ
ครับ
แล้วก็วัดโสธรวรารามวรวิหารก็ได้เปิดพระอุโบสถให้พุทธศาสนิกชนสักการะหลวงพ่อ ได้ถึงเวลา 22 นาฬิกาครับ
ครับ
ครับ
พิเศษเลย
ครับพิเศษเลยครับช่วงกลางคืนก็มีการแสดงโขนจากกรมศิลปากรการแสดงของนักเรียนนักศึกษาเพื่ออนุรักษ์และสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยครับ ก็เชิญชวนพี่น้องชาวฉะเชิงเทราชาวจังหวัดใกล้เคียงนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนครับ เข้าร่วมงานพิธีอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางปะกงระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 เมษายน 2567 ณ วัดโสธรวรารามวรวิหารตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวข้างต้นครับ
นี่ฮะก็ขอเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมครับงานใหญ่ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ 20-24 เมษายนนะครับใครที่มาเที่ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับหรือว่าใครที่อยากจะมานมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับเรียนเชิญนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ว่า 2,540 ท่านนะครับที่มารำ คนที่เข้ามาดูเนี่ยอยากจะรำก็รำข้างๆได้
ได้ครับใช่ครับ
นะฮะเป็นการรำถวายมือ
ครับ
นะฮะให้กับหลวงพ่อพุทธโสธรนะฮะสำหรับใครที่มีความศรัทธานะครับองค์หลวงพ่อซึ่งผมเชื่อว่า ทั่วทั้งประเทศ
ใช่ครับ
อยากจะมางานนี้แน่นอน
ครับ
นะครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของรายการผู้ว่าแปดริ้วพบประชาชนครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่ามากครับ
สวัสดีครับ
นี่ไม่สบายนะฮะแต่ว่าต้องทำงานทุกวัน
<chuckles> ครับ
นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวดีๆนะครับจากท่านผู้ว่านะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับทุกวันศุกร์เราจะเจอกันนะครับทางแฟนเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทรา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมและท่านผู้ว่าต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ